ep สอง ของการมาหัวหินนะคะทุกคนแต่เหมือนตอนนี้เราก็ย้ายมาจากหัวหินแล้วนะคะทุกคนเพราะชอบวิวที่ปราณบุรีมากกว่านะคะทุกคน แล้วก็เลยทำการย้ายมาปราณบุรีแทนหัวหินนะคะทุกคนก็ ก็เหมือนนั่งอะไรนะนั่ง นั่งรถมาปราณบุรีเนาะก็เก็บของอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นวิวรอบๆห้องของเรานะคะ เหมือนอันนี้เราอยู่ชั้นสองนะคะทุกคน ชั้นหนึ่งพ่อแม่ก็จะอยู่เนาะ โอเคนะทุกคนก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนสวยมากๆเลยนะชอบวิวมากเลย โอเคต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคนนี่จะเป็นห้องน้ำนะ โหห้องน้ำมันสวยทุกคนโรงแรมเนี้ย โอเคนะทุกคนนั่นก็จะเป็นเหมือนห้องน้ำนะคะ นี่ ดูบรรยากาศห้องน้ำ <laughs> บรรยากาศห้องน้ำอืม บรรยากาศห้องน้ำ ก็ ก็เป็นฝักบัวนะทุกคนจะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ เหมือนเราเอาโฟมล้างหน้าแปรงสีฟันอะไรมาใส่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเพราะว่าเหมือนเก็บของแล้ว อ่าต่อไปก็จะนอกห้องน้ำนะคะ ทุกคนเดินออกมาเนาะก็จะเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้านะคะ แต่ข้างห้องน้ำมันก็จะเป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งนะแต่เราจะมาให้ดู ตู้เสื้อผ้ากันนะคะทุกคนนี่มันมีไฟด้วยเห็นไหม โอเคก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะทุกคนยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเข้าไปเลย คือเสื้อผ้าตอนนี้ยังอยู่ในกระเป๋าเดินทางนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเหมือนตู้เย็นนะคะ แล้วที่ก็ก็แบบที่ที่เราจะมาเก็บของเนาะส่วนก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะทุก